ประกอบไม่ทันแล้วละพี่เออ ต้องต่อเช้านู่นนี่แล้ว โทษทีพี่ โทษที ไม่เสร็จวันนี้ ไม่เสร็จ ครับ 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 เรียบร้อยแล้ว เออ ถึงแล้ว ตอนนี้รื้อเนียนเม็ดแล้วนี่ ถึงรื้อมาแล้ว ทำแหกันนะ กันนั้นกันรื้อมาแล้ว ล้างตู้ด้วยกัน เออ ได้ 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 นาย พี่จัดการนาย โทษที โทษที เออ เด็กมันขว้างผิดว่ามาทำแหมา ซึ่งมันรื้อเม็ด โทษทีพี่ โทษที ครับแล้ว เนี่ยเม็ดแล้ว นี่ ถึงเลยตอนนี้ มันทีนี้ประกอบใหญ่โตกนี่ก็ตึนแก๊สตึนเหมาตะ มาประกอบเอง ได้ ได้ ต่อเช้านะ ครับ เออ เดี๋ยวล้างตู้เรียบร้อย ครับผม ครับ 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 ได้พี่ ได้ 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 ครับ เดี๋ยวจัดการให้ จัดการให้